วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหากันแล้วก็ขอบคุณเออของทุกอย่างเลยที่มอบมาให้นะคะ น่ารักที่สุดเลยรักทุกคนนะคะ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณรองเท้านะคะ จากคุณมิ้วด้วยนะคะ แม่ทัพของเราน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณครับ สมาชิกเต็มไปหมดเลย วันนี้ได้ตัวนี้มาเพิ่มด้วยขอบคุณนะครับ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณพี่โอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแบรนด์ ELLE ด้วยนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ ให้ฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์ขอบคุณโอกาสดีๆ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ให้ฟ้า แล้วก็น้องชาล็อตได้ร้องเพลงร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้ออกงานด้วยกันด้วย ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนช่วยซื้อสินค้านะคะ สินค้าใช้ดีจริงอยากให้ทุกคนลองเปิดใจไม่เชื่อแต่ต้องลองค่ะ อย่าลืมสนับสนุนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีทริปอย่างที่บอกว่าทริปที่เราจะไปร่วมดินเนอร์ด้วยกันบนเรือยอชต์สุดหรูนะคะ ฟ้ารอทุกคนอยู่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านกับ ELLE TONE UP อิงฟ้าครับ